โจทย์โอเปอเรชั่น สาม เงื่อนไขทำอย่างไรมาดูกันนะครับ เงื่อนไขของ operation นะฮะแม้มันจะมี operation คูณใช่ไหมแค่ตัวเดียว แต่มันมีเงื่อนไขให้เรานะครับเออจะเอา A กับ B มาบวกกันเมื่อไหร่ เมื่อตัว A จะต้องน้อยกว่าตัว B นะครับ จะคูณกันเมื่อไหร่ เมื่อ A จะเท่ากับ B จะลบกันเมื่อไหร่ เมื่อ A นะตัวหน้านะจะต้องมากกว่าตัวหลังนะครับอะไรประมาณนี้นะครับเอ่อมีวงเล็บให้ทำในวงเล็บก่อนนะเราเริ่มต้นจาก step อะไรครับ สี่ นะครับ สี่ operation คูณของห้านะฮะได้เท่าไหร่ครับ สี่ operation อ่านะอันนี้คือ A นี่คือ B นะฮะ สี่ มันน้อยกว่า ห้า นี่หว่านั้น A น้อยกว่า B ก็เลยใช้เงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ ก็คือเอา สี่ มาบวกกับ ห้า ได้เลยนะครับนั้นตอบเลข เก้า นะครับ ตัวต่อมานะครับ เราก็แทนค่าตรงนี้เป็นเลข เก้า ใช่ไหมอ่าตรงนี้เป็นเลข เก้า แล้วนะครับ เก้า มา operation กับเลข หนึ่ง นะครับ เก้า operation กับเลข หนึ่ง ได้อะไร อันนี้ A นี่คือ B นะครับ A มันมากกว่า B ใช่ไหม A มากกว่า B ใช้เงื่อนไขที่ สาม นะครับ นั้นเงื่อนไขที่ สาม คือเอา A ลบ B นะครับ ก็คือเอา เก้า มาลบกับแปดอ่าลบกับหนึ่งนะเก้าลบกับหนึ่งเหลือ แปด นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ นั้นสุดท้ายนะฮะก็ได้เป็น แปด นะฮะแปด operation คูณของ แปด อีกทีนะครับ อ้าวแปด operation กับ แปด นะฮะก็คือ A กับ B ปรากฏว่า A กับ B มันเป็นไง เท่ากัน โอ้โห ก็จับคูณกันนั้นแปดคูณแปดก็ตอบ หกสิบสี่ นั่นเอง โอเค